เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TiwD และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมตู้สุ่ม 8 ทีการันตีนะครับทุกคนซึ่งมีของเข้ามาใหม่นั่นก็คือเซตลูกเจ้าพ่อมาเฟียนะครับทุกคนหรือแบบมันเป็นเซตที่แบบโคตรเท่นะครับทุกคนหลายคนนะครับรอคอยเซตนี้มากนะครับเป็นเซตที่คนไทยประกวดนะครับทุกคน และก็ได้นำมาทำชุดนั่นเองนะครับเป็นเซตที่โคตรเท่นะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะหมดสักกี่เพชรนะครับทุกคนดูเป็นวิทยาทานนะครับทุกคนใครจะสุ่มตามก็ไปสุ่มได้นะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ Lucky Royale นะครับกดเข้าไปเลยนะครับทุกคนนี่นะครับเป็นตู้สุ่ม8ทีเหมือนเดิมนะครับทุกคนสิ่งที่ผมจะเลือกเอาออกนั่นก็คือ นี่นะครับ นี่2ชิ้นนี้เลยสิ่งที่ผมจะเลือกเอาออก ดูซิว่ามันจะเหมาตู้หรือไม่นะครับทุกคน ไปกันครับทุกคนเอาออกไปเลยนะครับทุกคน สำหรับกิจกรรมนี้นะครับนี่นะครับเซตลูกเจ้าพ่อมาเฟียนะครับทุกคนเซตนี้นะครับโคตรเท่นะครับคล้ายๆแบบยากุซ่าอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนผมชอบกางเกงแล้วก็เสื้อมันสวยทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นหัวที่โคตรเท่นะครับทุกคนดูรีวิวกันก่อนหัวก็โคตรเท่นะครับทุกคนและในตู้นี้ยังมีชุดฮาโลวีนผู้หญิงด้วยนะครับทุกคนแว่นตาน่ารักทรงผมมีปีกเฮ้ยคล้ายๆแบบหัวค้างคาวอยู่นะ <laughs> นี่นะครับทุกคนก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับเริ่มที่9เพชรนะครับครั้งแรกนะครับทุกคนนับเพชรกันได้ว่าผมจะหมดเท่าไหร่นะครับทุกคนงบตอนนี้ 2,400 นะครับทุกคน9เพชรครั้งแรกนะครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับทุกคน ไป มา ขอไม่เหมาตู้ก็พอไม่ขออะไรมากทุกคนเซตการันตี8ทีเนี่ยไป มา4 9เพชรโอ้ไม่ไหลวะไหลอีกสักนิดก็ยังดีนะ99เพชรไป โอ้199เพชรทุกคนไป ตัวไอเศษชิ้นส่วนออกชัวร์นั่นไง299เพชรนะครับทุกคนไปครับทุกคนไป ล่ม นั่นไง อะไรอีกอะสเก็ตบอร์ดมันชัวร์ๆอยู่แล้วครับ399เพชรครับทุกคนไป เหมาไม่เหมา นี่แหละครับทุกคนตัดสินกันแล้วเหมาหรือไม่เหมาทุกคนตัดสินกันแล้วว่าเหมาหรือไม่เหมาทุกคน เหมาโต้ เจริญเจริญเด้อ และครั้งสุดท้ายที่699เพชรนะครับนี่ครับทุกคนโอ้โหก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนสำหรับเซตนะครับลูกเจ้าพ่อมาเฟียนะครับทุกคนผมหมดเพชรไปที่โอ้โหโคตรสวยนะโอ้โหผมหมดเพชรไป 2,400 เพชรนะครับทุกคนใครที่อยากจะเอาก็คิดให้ดีๆนะครับทุกคนใครที่มีงบพอก็จัดได้นะครับทุกคนหรือใครที่มีงบไม่พอก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมนะครับทุกคนสำหรับชุดนี้เดี๋ยวผมไปใส่ให้ดูดีกว่านะครับมันเป็นชุดที่คาดแท้นะครับทุกคนนี่ เนี่ย เฮ้ย โคตรหล่อ เชี่ยโคตรหล่ออะเซตเดียเฮ้ยเดียอะไรอ่ะ เปิดไปยังไงก็ไม่ได้ถาวรหรอกไป เฮ้ยโคตรหล่ออะครับ เอาทำไมมันมองไม่เห็นตาสายฟ้าวะอ๋อผมไปปรับนี่ไงปรับภาพกากสุด <laughs> ลืมไปนะครับทุกคนและแรงก็เพิ่งรีนะครับทุกคนเนี่ยประมาณนี้นะครับทุกคนก็ โคตรเท่ <laughs> ว่าไงครับเพื่อน แอกเพื่อนด้วยหนึ่งดีเจ้า ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับเซตลูกเจ้าพ่อมาเฟียนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ